สวัสดีค่ะ เจซีซันจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มากินส้มตำกุ้งลวกกันค่ะ กุ้งสดๆ เชิญชิมกันเลยจ้า คำแรกปื๊ดปื๊ดไปเลย ส้มตำ จะ ออกดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ใส่มะกอก หวานค่ะ อร่อย จำนับ กาดขาว โอ้ หอมขึ้นจมูก ต้นคริสต์มาสของลูกชาย เขาจัดเองเขาเลย ของเด็ก8 ขวบ ไม่สวยก็ แค่นั้นนะคะ <laughs> ความภูมิใจของเขา โอ้ หอมขึ้นจมูก กินหอมเยอะๆเนาะ ช่วงหน้าหนาว จะได้ไม่เป็นหวัด จริงๆก็ช่วยลดภูมิแพ้เนาะ ปีนี้โจซีเป็นภูมิแพ้ไม่นาน เป็นแป๊บเดียว ปกติแล้วจะเป็นนาน หลายเดือนเลย แต่วันฝนจะตก สโนว์จะลงเนี่ย ก็ยังเป็นอยู่นะ ภูมิแพ้ แซ่บ เอาน้องหมาไปไหนแล้ว ชอน ชอน ชอนไปไหนลูก อ๋อ อยู่นั่นเหรอ โอเค อยู่กับชอน <laughs> อยู่กับน้องหมา งอนแม่ไม่ให้กินด้วย ไปทำฟันมา ยังไม่กล้าเคี้ยว ไปรักษารากฟันมา เกือบ2 เดือน ใช้เวลา วันนี้เสร็จแล้วข้างนี้ เคี้ยวก็เลยเคี้ยวแต่ข้างนี้ ยังไม่กล้าเคี้ยวข้างนี้ เพิ่งไปครอบมา ฟันแตก กินเม็ดกระจี เข็ดแล้วนี่ไม่กินแล้ว เนี่ย อันนี้ก็เป็นนะคะ ถ้าทำไม่กรอบอะ แคบหมูเนี่ย ตัวดีเลย รักษารากฟัน อันนี้ใช้ประกันนะจ๊ะ ใช้ประกันแล้วนะ เจ้าสีน่ะ มั่นใจว่าประกันเจ้าของดี เพราะจ่ายไปค่อนข้างแพง ทุกเดือนอะ มั่นมากว่า เราจะไม่ได้จ่ายเยอะ แต่รวมเบ็ดเสร็จอะ คิดเป็นเงินไทย น่าจะประมาณ 37,000 เกือบ 40,000 อะ พันกว่าเหรียญ <laughs> อยากหัว เพราะฉะนั้น กินอะไรก็ ระวังนะจ๊ะ <laughs> แต่บางทีมันก็เผลอนะบางทีมันอร่อยมาก ของที่เราชอบๆเนาะ ข้างเดียวนะพันกว่าเหรียญอะ ข้างนี้อีก แต่เอาไว้ข้างนี้มันเคี้ยวได้ก่อนแล้วค่อยไปดำเนินข้างนี้ ให้มันดีจริงๆก่อน มันยังปวดๆอยู่ ตลกบ่ะ ชีวิต บางทีพูดพูดไปคิดไปเองเราก็ไม่รู้เนาะ พอไปเจอหน้างานแล้วก็อ๋อรู้ละ ต้องจ่ายเยอะ แต่เพื่อนจะเสียจ่ายเยอะกว่าอีก ของนางข้างละ เกือบ 2,000 เหรียญอะเกือบ 60,000 หอมมะกอก แหนม ย่างแหนมอะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนส้มตำกับเผ็ด ทำเองแท้ๆเลย เผ็ด อ๋อ แก้เผ็ดไปก่อน เพื่อนๆ ขนมถ้วย ขอพักเบรก แก้เผ็ดก่อน <laughs> เดี๋ยวซีมีขนมถ้วย อร่อยนะจ๊ะ แต่บีแบบ มันกินยังไงอะ เดี๋ยวสิจะลองชิม อุ่นมากินทีละหกใบใช่ไหม หกถ้วยเนี่ย เออ แต่บีปะมันคืออะไรอะ กินยังไงอะ กินไม่เป็นเพิ่นปะ หันไปอีกรอบหนึ่ง เบิร์ดหกถ้วยเลย ซื้อเข้ามาเนี่ย แซ่บ นางติดใจ อันไหนที่เมียเฮ็ดนะบ่ค่อยกินดอก ซื้อเข้ามาเนี่ย ซื้อเข้ามาเรามาซื้อเอาถ้วยนี่มา เอาถ้วยตะไลเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเอง เราไม่มีถ้วย แต่ก่อนนะทำงานร้านอาหารอะ ลูกค้าใช่ไหม อุ่นไปให้ลูกค้าก็อุ่นไปทั้งถ้วย พอลูกค้ากินเสร็จ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> โจซี่เก็บอันนี้มา เก็บถ้วยมา ทุกวันทุกวัน ได้หลายร้อยใบเลยอะ <laughs> ถ้วยเนี้ย ครับ กินต่อมาเนี่ย เศร้าเผ็ดแล้ว <laughs> มันไม่อิ่มนะ 10 กว่านาทีแล้วเพื่อนๆ นานแล้วไม่ได้กินกุ้งเนี่ย นานหรือเปล่า เกือบเดือนแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่กุ้งขาวนะคะ เป็นกุ้ง เหมือนกับกุ้งเสือนะ เนื้อจะแน่นกว่า ถ้าชอบเนื้อแน่นๆก็กุ้งแบบนี้ ตำบักหุ่งชื่อค่อย แค่นี้กันเยอะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะมากินต่อ Thank you for watching. Love you guys all นะจ๊ะ See you next video. รักทุกคนจ้า บ๊ายบาย